ในตอนที่ 14 นะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้าง toolbar ของเราเองนะครับ วิธีการก็ทำไม่ยากเลยนะครับ ง่ายมากๆนะ หลังจากตอนที่แล้วนะครับ เราได้เรียนรู้วิธีการนะครับ ดึงเครื่องมือมาใช้นะครับ โอเค คลิกขวาที่บริเวณแถบ toolbar นะครับ บริเวณนี้นะครับ คลิกขวานะ ก็จะมีคำว่า custom ใหม่นะครับ เอาละครับ เมื่อเรามาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมีคำว่า toolbar ใช่ไหม ออกคำสั่งตรงนี้ครับ เรียกว่า new นะครับ ก็เป็นตั้งชื่อเลยนะว่าnew เอาเป็นnew drawing toolbar นะครับ โอเค เมื่อเราพิมพ์ชื่อเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะต้องระบุตำแหน่งนะ จะมี top bottom left right floating นะครับ ก็คือว่าเลือกได้นะ ต้องการให้อยู่ตรงไหนครับ โอเค ผมขอ left นะครับปึ๊บนะครับ จากนั้นมากดโอเคนะครับ left นะครับ left นะ จะสังเกตเห็นนะครับว่าตอนนี้ผมจะมีแถบ toolbar บริเวณนี้ขึ้นมา ดูเล็กๆเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยนะโผล่มาตรงนี้ left นะครับ โอเค กลับมาที่ command ครับ จากนั้นเรามาเลือกเลยนะ สมมุติผมต้องการให้ฝั่งนี้เป็นเครื่องมือประเภทนะครับ ที่ผมต้องการก็คืออย่างเช่นต้องการคำสั่งที่เรียกว่า arrange แล้วกัน สมมุตินะ ตัวอย่างเช่น arrange ครับ ผมก็ดึงคลิกซ้ายค้างไว้เอา arrange มาวางตรงนี้ครับเนี่ยมันจะมีจุดที่ผมวางนะทำไมวางไม่ได้ เดี๋ยวสักครู่นะ อันนี้ main toolbar นะ อันนี้คือ toolbar ของผม เอาใหม่นะปึ๊บ วางเข้าไป โอเค วางได้ละนะครับ คือเมื่อกี้มันยังไม่คล่อง อ่ะ ก็แปะเข้าไปครับ จะได้มาก็เอามาวางครับ easy and fun ไหมนี่ครับ แล้วก็ชุดนี้มาวาง เห็นไหมครับว่าเราสามารถจะดึงเครื่องมือเหล่านี้มาใช้ประโยชน์ได้อย่างง่ายดายเลย และนี่นะครับคือ toolbar ของเราเองครับ เข้าใจไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ยง่ายๆครับ เสร็จละนะครับ ถ้าเราสร้าง toolbar ไว้นะครับ ตามตำแหน่งที่ต้องการนะ แล้วก็ดึงมาใช้ได้ง่ายนะครับทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นมากๆเลยนะครับ ที่ toolbar ครับบริเวณนี้ครับ เราจะสามารถจะออกคำสั่งล็อกได้ด้วยนะครับ ล็อกได้ด้วยนะ ซึ่งตัวนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับ command อาจจะปิดนี่ก่อนนะจึ๊บเอาใหม่นะ คลิกขวาครับ แล้วก็ตัวนี้ครับล็อก toolbar ครับ เมื่อล็อกปุ๊บนะครับ มันจะเลื่อนไม่ได้แล้วนะอีกทีนะ ตัวนี้ครับล็อก toolbar นี่ครับอ่ะปิด Earth นะครับ คือในกรณีที่เรา <laughs> ปิดหมดนะครับ เกลี้ยงเลยนะ มันหายังไงบางคนเฮ้ยหาไม่เจอนะ วิธีการคือนะ ตอนแรกผมก็งงเหมือนกันนะเฮ้ยปิดหมดแล้วจะหายังไงวะนะ หาตรงนี้ครับ ไปที่คำสั่งนะครับ Windows เฮ้ยไม่ใช่ Windows นะครับ View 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 Toolbar แล้วก็เปิดครับ นี่ View Toolbar แล้วก็เข้าใจไหมครับนะ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้ default tray ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเรียนรู้อีกทีนะนี่คือ default tray hide tray window show tray ซึ่งตรงนี้มันจะเหมือนกับโปรแกรม SketchUp นะครับ ก็มี default tray แต่ถ้าเป็น toolbar เนี่ยให้ไปที่คำสั่งนะครับ view แล้วก็ toolbar นะครับ ไม่ใช่ window นะ เมื่อกี้พลาดนะครับนะอ่ะตอนนี้เราก็เรียนรู้วิธีการสร้าง toolbar ของเราเองแล้วนะครับ แต่ตอนต่อไปนะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้าง shortcut ครับนะ shortcut นะซึ่งถ้าทำได้นะครับนะเราจะ เลือกเครื่องมือที่รวดเร็วนะครับ ไม่พอนะยังสามารถที่จะพิมพ์คีย์บอร์ดนะแป้นพิมพ์นะแล้วเรียกคำสั่งเครื่องมือออกมาใช้ได้เลยครับ อย่างง่ายดาย